ครับผมตอนนี้เรายืนอยู่ที่โครงการจักราภัส HOME เฟสสี่นะครับตั้งอยู่ที่ชุมชนหัวดนโกในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับออกมาจากตัวเมืองก็ประมาณกิโลหนึ่งนะครับผมก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามทาง เรือนจำกาฬสินธุ์นะครับเข้ามาแค่ห้าร้อยเมตรก็จะเจอโครงการของเรานะครับแล้วแปลงที่ผมยืนอยู่ก็จะเป็นแปลงไพลินนะครับแปลงไพลินเนื้องานก็คือวันนี้มีการก่อเสาโชว์แล้วนะครับผมก่อเสาโชว์ใหญ่ๆสวยๆนะครับมาแล้วนะครับสองต้น ต้นนี้ก็จะก่อมาบางส่วนเพราะว่าจะมีหลังคามาหลังคาลงรถมาส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะก่อขึ้นไปให้เป็นระดับอ้างอิงก่อนนะครับแล้วก็มีการขนย้ายนะครับผมในส่วนกระเบื้องหลังคาเตรียมที่จะทำการในส่วนต่อเติมของท่านเจ้าของบ้านนะครับซึ่งได้วางเงินมัดจำมาแล้วในส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านจะต่อเติมเป็นห้องครัวมาอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวพามาชมด้านในนะครับด้านในก็ทีมงานก็ทำความสะอาดดีเรียบร้อยดีนะครับผม ก็มีงานจับเสี้ยมเข้ามาแล้วนะครับผมจับเสี้ยมคมๆนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับการจับเสี้ยมนี้ถ้าจับได้คมได้เนียนก็งานฉาบก็จะออกมาสวยนะครับ ตอนนี้เราก็จะเหลือเสาโชว์ตรงนี้แล้วก็จะเหลืองานก่อห้องน้ำนิดหน่อยนะครับผมตามที่เดินดูอีกพรุ่งนี้ก็จบแล้วนะครับก็จะทำการฉาบต่อเลยนะครับในแปลงไพลินในส่วนฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวพามาชมฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือทำการ ผูกเหล็ก นี่ครับผูกเหล็กเสานะครับเหล็กเสาเหล็กตะแกรง ในส่วนที่งานต่อเติมนะครับเราก็ผูกไว้รอแล้วเราจองรถแมคโครได้วันพุธถ้าขยับมาวันพุธไอ้ถ้าขยับเข้ามาวันอังคารได้ก็จะพยายามขยับเข้ามานะครับเพราะว่าตอนนี้ก็จะเตรียมพร้อมในการทำส่วนในในส่วนที่ท่านเจ้าของบ้านต่อเติมไปด้วยเลยอันนี้ก็คือความคืบหน้าของแปลงไพลินนะครับ